ได้ส่งผลให้ราษฎรมีชีวิตที่ดีขึ้น พร้อมกันนั้น ได้ทรงช่วยธำรงรักษาหัตถศิลป์ในแผ่นดินไทย ให้รุ่งเรือง งดงาม
คือประทีปโคมทองสาดส่องลา อารามตา ว่าวับวามยามคิมหัน มณีดิน ปินนภายามสายัน จุดไฟฝัน ให้โลกงามด้วยความดี จุดไฟฝัน ให้โลกงามด้วยความดี
อ่ะเป็นไงคะเคยเห็นไหม เคยดูไหมเนี่ยเคยดูข่าวบ้างไหม เคยดูข่าวไหมคะ เคยข่าวนะคะเป็นข่าวเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของ ของใคร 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 อ๋อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถใช่ไหม อ่าทีนี้วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระองค์บ้างครั้งที่แล้วเราเรียนรู้เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของในหลวงไปหรือยัง เรียนรู้ไปหรือยังเรียนรู้ไปแล้วพระราชกรณียกิจของในหลวงเนี่ยที่ ทรงมีขึ้นมาทรงดำริขึ้นมาทรงก่อตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อช่วยใคร ช่วยใครคะ ช่วย ราษฎรใช่ไหมประชาชนชาวไทยใช่ไหมคะเช่นเดียวกับของราชินีไหม เช่นเดียวกันไหมคะของสมเด็จอ่าเช่นเดียวกันเพราะว่าพระองค์ทรงอยากให้ประชาชนมีความอยู่ดีกินดีใช่ไหม เราเป็นเด็กเราทำยังไงได้บ้างเนี่ย ทำยังไงได้บ้าง ตั้งใจเรียนอย่างเดียวได้ไหม ไม่ได้ทำยังไงได้อีก ทำอะไรนะคะ มีความพอเพียงมีความเพียรได้ไหมได้แล้วนักเรียนทราบไหมคะว่าทำไมทั้งสองพระองค์เนี่ยถึงรู้ว่าจะแก้ปัญหาอะไรอย่างไรได้บ้างถึงได้ทราบว่าตรงไหนมีปัญหาอะไรเราจะแก้ปัญหานี้ยังไง อะไรนะคะ เพราะว่าพระองค์ทรงเสด็จไปถึงพื้นที่ไหม ไปถึงใช่ไหมคะใช่นะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะเอาวิดีโอที่เกี่ยวกับการเสด็จของในหลวงแล้วก็ราชินีของเราเนี่ย มาให้ดูดีไหมดีแต่ไม่ใช่วันนี้แน่เลยอ่ะไปดูต่อก่อนไปดูพระราชกรณียกิจนะคะพระราชกรณียกิจเนี่ยก่อตั้งหรือจัดทำขึ้นมาเพื่อใคร เพื่อใคร เพื่อ เพื่อให้ประชาชนได้มีความเป็นอยู่และมีคุณภาพชีวิตที่ดีหรือไม่ดี ดีนั่นเองนะคะ อ่ะเขียนไว้นิดนึงกันลืม เขียนเลย ให้เวลาหนึ่งนาที พอไหม พอ จริงวันนี้มีวิดีโอให้ดูสองเรื่อง แต่คงจะไม่ทันแล้ว ใช่ไหม ดูเรื่องเดียวก่อนแล้วเดี๋ยวเราทดสอบกันก่อนเดี๋ยวถ้ามีเวลาเหลือจะให้ดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจนี่แหละของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถของเรานะคะ เปิดเลย ทันไหม ดูวิดีโอแล้วซึ้งเหรอคะซึ้งไหม ซึ้งไหม ซึ้งปลาบปลื้มนะคะ จริงๆแล้วเราต้องมีความภาคภูมิใจที่เราได้เกิดมาเป็นคนไทยนะเนี่ย ใช่ไหม ใช่ ทั้งในหลวงทั้งราชินีเป็นไง รักราษฎรไหม รักนะคะพระราชทานให้แต่สิ่งที่ดีๆใช่หรือไม่ใช่ ใช่แล้วเรารับมาไหม รับมาปฏิบัติไหมคะ เราต้องรับมาปฏิบัตินะคะเพื่อที่เราจะได้เป็นคนดีหรือไม่ดี ดีนะคะจะได้เป็นคนดีนำมาปฏิบัตินำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้หลายๆเรื่องเลยนะคะ พร้อมยังไปต่อเลยไหม น่ะ บางคนเรียบร้อยแล้วคนที่เรียบร้อยแล้วก็อ่านให้เข้าใจก่อนนะคะ หรือถ้าใครนำหนังสือมาเราเปิดหนังสือดูคู่กันไปได้ไหม ได้นะคะ อ่ะไปดูต่อเลยนะ อ้าว เห็นยุกยิกยุกยิกแล้ว เรียบร้อยยัง เรียบร้อยแล้วคุณไปต่อเลยนะ พระราชกรณียกิจแรกที่พระองค์ทรง เป็นไงพระองค์ทรงทำไหมทรงไปไหนบ้างเสด็จเยี่ยมราษฎรเสด็จทั่วไหม ทั่วไหมคะ ทั่วนะคะเพราะว่าถ้าเกิดไปไม่ทั่วจะทราบถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับราษฎรไหม ทราบไหมคะ ไม่ทราบ นะคะ พระองค์ทรงเสด็จไปกับในหลวงของเราตลอดเลยนะคะ แล้วก็ไปดูว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นนะ มีปัญหาอะไรแก้ปัญหาอะไรได้บ้าง ทรงเสด็จเยี่ยมราษฎร แล้วก็ไปเห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นกับราษฎรต่างๆนะคะ ทั้งในเรื่องของอะไร การทำมาหากินรายได้ที่มันเกิดขึ้นใช่ไหม จนเกิดเป็นโครงการโครงการขึ้นมาก็คือโครงการ เคยได้ยินไหมโครงการส่งเสริมศิลปาชีพ เคยได้ยินไหมคะ เคยแล้วเคยไปเที่ยวบ้างไหม ไม่เคยเลยเหรอ โครงการส่งเสริมศิลปาชีพนะคะ อ่ะขีดเล็กๆนิดนึง ขีดเล็กๆไว้ว่า โครงการส่งเสริมศิลปาชีพ โครงการนี้นะคะก่อเกิดขึ้นมาเพื่อให้ประชาชนเนี่ยมีรายได้ มีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ อย่างเมื่อกี้นี้ที่เราดูในวิดีโอใช่ไหม มีการทำอะไรทอผ้าปักผ้าเย็บผ้างานปั้นต่างๆใช่ไหมคะ ศิลปาชีพค่ะ มีการทอผ้าเย็บผ้าใช่ไหมคะมีการหัตถกรรมงานหัตถกรรมต่างๆเลยอย่างในภาพนี้นะคะก็ได้มีการรวมกลุ่มถามว่าชาวบ้านเนี่ยเขาทำเป็นอยู่แล้วใช่หรือไม่ใช่ ใช่จริงๆแล้วชาวบ้านเนี่ยเขามีความรู้พื้นฐานอยู่แล้วพระองค์เนี่ยทรงไปเห็นลงเห็นว่า สามารถนำมาก่อให้เกิดประโยชน์ก่อให้เกิดรายได้เพิ่มมากขึ้นได้ถ้าเราพัฒนาวัตถุดิบ ใช่ไหมเมื่อมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงทำให้มีรูปแบบที่สวยขึ้น มีรูปแบบที่หลากหลายมากขึ้นก็จะนำมาใช้ได้เยอะขึ้นนั่นเองนะคะก็เลยเป็นการเสริมสร้างอ่ะอย่างดูภาพมีภาพให้ดู อันนี้นะคะเป็นภาพพวกงานอะไรบ้าง งานผ้านะคะเครื่องจักสานต่างๆศูนย์ศิลปศูนย์ศิลปาชีพนะคะจะมีอยู่ทั่วทั่วไป เช่นที่ไหนบ้าง อยุธยาเคยไปไหม รู้จักจังหวัดอยุธยาไหมคะ อย่างเช่นศูนย์ศิลปาชีพบางไทรใช่ไหม ไม่ต้องค่ะไม่ต้องค่ะดูให้ดูภาพเฉยๆนะคะไม่ต้องจดนะคะที่สวนจิตรลดา สกลนครแม่ฮ่องสอนจะอยู่ตามแถบจังหวัดที่มี วัตถุดิบค่อนข้างเยอะนั่นเองหรือว่าชาวบ้านแถวนั้นก็ทำกันอยู่แล้วพระองค์ทรงไปส่งเสริมให้มีการพัฒนาปรับปรุงแล้วก็นำส่งออกขายได้ในราคาที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองอ่ะมาดูอีกหนึ่งด้านเป็นด้านไหนที่เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของพระองค์นะคะ ก็คือ ด้านไหนเห็นภาพแบบนี้นึกถึงเรื่องอะไร เรื่องอะไร ด้านสาธารณสุขเก่งมากมีคน บอกว่าโรงพยาบาลใช่ไหมอ่ะด้านสาธารณสุขนะคะทรงดำรงตำแหน่งเป็นองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยรู้จักสภากาชาดไทยไหมคะลูก เขียนแค่ตรงไหนเขียนแค่ด้านสุขภาพด้านสาธารณสุข ทรงมีส่วน สนับสนุนในเรื่องของสภากาชาดไทยนะคะดูแลคนไทยนั่นเองนะ มีเรื่องหลักๆอยู่สองเรื่องใช่ไหมคะก็คือเรื่องของการส่งเสริมศิลปาชีพแล้วก็เรื่องของสาธารณสุขนั่นเองนะคะทรงเห็นว่าประชาชนหรือราษฎรของพระองค์เนี่ยควรที่จะได้รับการพัฒนาและก็ส่งเสริมในด้านเหล่านี้เพื่อให้พัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เข้าใจยากหรือเข้าใจง่ายเนี่ยวันนี้ เข้าใจยากหรือเข้าใจง่าย เข้าใจง่ายถ้าของในหลวงก็มีเรื่องของอะไรโครงการอะไรโครงการในพระราชดำริใช่ไหม ใช่หรือเปล่าโครงการอันเนื่องมาจากพระราชประสงค์ใช่ไหมอ่าจำได้ไหมคะมีโครงการอะไรบ้าง อ่านะ อ่าจบเสร็จหรือยังสไลด์นี้ เสร็จแล้วขีดเส้นใต้แบบทดสอบมาเลยวันนี้ดีไหม นิดเดียวเองบอกแล้วว่านิดเดียว เพราะว่าวันนี้ทุกคนตั้งใจเรียนมากเลยใช่ไหมคะ ทดสอบสิบข้อเลย สไลด์นี้เสร็จหรือยัง เสร็จแล้วจดเฉพาะหัวข้อเล็กๆก็พอนะคะเพราะว่าในหนังสือมีไหมมีอ่ะไปดูต่อ แบบทดสอบให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกที่สุด เพียงหนึ่งข้อ วันนี้จะไม่มีการแอบดูของเพื่อน ดีไหมแล้วจะไม่มีการให้เพื่อนแอบดูด้วย อ่าพร้อมยัง คุณครูอ่านให้เฉพาะคำถามตัวเลือกอ่านเองได้ไหมคะ ครูอ่านให้หมดเลยดีกว่า <laughs> พร้อมยัง พร้อมแล้วอ่ะมาดูกันข้อที่หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นพระเจ้าแผ่นดินรัชกาลที่เท่าใด โอ้ย ใครตอบข้อนี้ผิดลบสิบไปเลย ดีไหมดี วันนี้เป็นเรื่องไม่ยากเพราะเรื่องเหล่านี้เรารู้หรือไม่รู้ รู้แล้วนะคะเรื่องของพ่อกับแม่ของแผ่นดิน